ใครที่กินเยอะสุดตอนนี้คือน้องหมู
รับมิง เอาหน้าออก อันนี้คือของแม่ ส่วนของหนูเป็นของนุจุง ใช่นั่นแหละที่หนูเอาวางไว้อะเป็นของนุจุง เพราะว่าหนูจะให้นุจุงกิน
ทำไมหนูไม่กินหน้ามันเหรอ
หนูกินอยู่อะ แต่ให้นุจุงกินแต่ต่อ ใจดีอบอ้อมเออ
เหรอเสียสละพี่ยุงบะ
สามัคคีคือพลัง แต่ถ้าน้องหรือเพื่อนพาพัง อันนี้ก็ไม่รู้ด้วย
จ้ะ
หรือว่าน้ำจะเสีย
นี่เนาะค่ะน้ำในสระที่เป็นอยู่ตอนนี้ ก็คือว่าปัญหาของมันนี่ เนื่องจากน้ำมันเป็น
รอพี่ด้วย
เป็นน้ำคล้ายๆลักษณะน้ำสนิมขึ้นเป็นน้ำสนิมเนาะค่ะ น้ำแดงๆสาเหตุน่าจะมาจากดินนะคะ
พี่ต้นครับ เดี๋ยวก็ขอฝากช่อง
พี่น้องไทยอีสานครับ
พี่น้องไทยอีสานครับพอดีลืมครับ เราก็ขอฝากช่องพี่น้องไทยอีสานกดไลค์กดแชร์กดใจ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดู การทำน้ำ ให้น้ำไม่เสียเพราะว่าวันนั้นมีปลาตายเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็
เราลองเอาปลานะคะเอาลูกปลามาปล่อยแล้วทำให้ ปลามันตายนะคะนี่ ทำให้ลูกปลาที่ปล่อยมันตาย
นี่ครับ
น่าจะมาจากน้ำนะคะ
ทำบาปเหมือนทำบาปนะครับไม่ไม่ได้เลี้ยงปลาครับไม่ได้เลี้ยงปลาหรอกครับ
มื่อนี้ก็เลยลองนะคะพี่น้องลองซื้อ อี เอ็ม กากน้ำตาลเนาะค่ะ ลองมาใส่น้ำ
อืม
ลองเบิง ลองเบิงเนาะค่ะว่าน้ำมันสิ ใสขึ้นไหมสิดีขึ้นบ่เนาะค่ะ นี่แหละปลากระต่าย
ปลาดุกคอยตาย นี่
อุ้ยปลาดุกเอ้ยคือตาย
บักไหลมีชีวิตปะ
นี่แหละค่ะน้ำมันก็เป็นสีแดงๆแบบนี้พี่น้องนี่
มีชีวิต
น้ำยังบ่ใสนะคะ
ปะปลาดุกมีชีวิตปะ พวกโชคที่กินเป็นวันเลย
นี่นะคะทุกคนคือปลาตายเยอะมากเลยค่ะโดยเฉพาะปลาเข็งหรือว่าปลาขาวอะ
ปลาขาวปลาขาวตายเยอะ
ปลาขาวตายเยอะมากเลยค่ะ
ของหนูยังไม่ตายปลาดุกยังไม่ตายโยนมันลงไป
เฮ้ย
เออ
เอามันขึ้นมาให้
ยังไม่ตาย
เอา
หนังค่ะปลาดุก
ลงไปในน้ำแล้ว
มันไม่ใช่ตายหรอกปลาดุกไม่ใช่ตาย
ป้าลงมา
ส่วนส่วนมากปลาที่เห็นตายนะคะจะเป็นปลาขาวนี่
ปลาขาวเพน้ำดิ ถ้าปลาขาวเพน้ำสกปรก
ปลาขาวสียูบ่ค่อยทนนะคะ
ปลาขาวเทน้ำสี ปลาขาวเทน้ำสีดำ
อืมไรซ่า
ขี่ก้อนขี่
ขี้วัว
อี ไม่เป็นไรไม่รังเกียจ นี่ไงพลังโจมตีนะ เอ้ย ลงไปเก็บประวัติ มาเลย เฮ้ยยุงมันบอกว่าจะลงไปเก็บประวัติ เฮ้ย ว่าเราต้องปลา เราได้ตัวนี้นะ ปลาคอด
เอามาใส่นี่หมูเดี๋ยวไอ้ของเห็ดน้ำ เอามาใส่นี่เอาเอาตักไม้หมูมาตักนี่
ไปพี่จะไป พี่จะไป มึงเอาชี้เจให้ตาดู แสบตาอยู่ นั่นน่ะปลาไม่อยู่ตรงกลางหมดหลายเลยนะ มีของตัว
จั่งใดก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อเนาะค่ะว่า อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม น้ำกากน้ำตาลเนาะค่ะที่ ที่เราเทลงไปในน้ำน่ะมันสิช่วยให้ น้ำเราดีขึ้นบ่เนาะค่ะ ช่วยให้น้ำใสขึ้นหรือบ่เซาเป็นแบบ
มันหนักอีหลีเนาะเอ้ย
สีแดงแดงเป็นสนิมบ่เนาะค่ะ
โอ้ย
คันมันดีขึ้นปลาก็
เออนี่แล่นมาอยู่แล้ว
น่าจะบ่ตายที่เราปล่อยขึ้นไปที่เราปล่อยลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ที่นั่นสีขาว
ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ